โอเคนะครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง BANK BANK นะครับผม วันนี้อยู่ในเกม Rage of Demon King นะครับผม วันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟจีนกันนะครับผมก็ผมเนี่ยได้เปิดเซิร์ฟจีนมาเล่นนะครับเป็นเซิร์ฟใหม่เลยนะครับผมก็เรียกว่า มาจะได้อัปเดตด้วยนะครับจะได้อัปเดตเซิร์ฟจีนณปัจจุบันด้วยเดี๋ยวปิดเสียงก่อนนะครับผมก็วันนี้เนี่ยผมเนี่ยได้ดองตั๋วในดีเนี่ยไว้สองร้อยใบนะครับซึ่งผมบอกเลยว่าเซิร์ฟจีนเนี่ย ในตู้บัตรทองปกติเนี่ย มันมีพวกตัวละคร เอส เอส อาร์ ที่ยังไม่เข้าในเซิร์ฟไทยเยอะมากอย่างเช่นทันจิโร่ปราณตะวันหรือจะเป็นแบบชิโนบุร่างเสาหลัก เอ่อกิยูร่างเสาหลักนะครับผมโอบาไนอะไรพวกนี้นะคือมีตัวพวกนี้พร้อมแล้วยังมีพวกอากาสะอะไรพวกนี้ด้วยนะมีอากาสะนะครับผมแล้วก็มีเจ้านี่ด้วยนะ อ่าเกียโกะด้วยนะครับผมแล้วก็ดาคีผมขาวนะคีร่างฟูอสูรนะเขาเรียกว่าพร้อมเลยนะครับผมวันนี้สองร้อยใบเนี่ยมาดูนะเนี่ยมีเนซึโกะร่างอสูรด้วยนะ ก็มาดูกันว่าวันนี้เนี่ย ไอ ดี เซิร์ฟจีนเราจะเกิดหรือเปล่านะครับผมก็คือ ดองมาเพื่อวันนี้เลยนะครับผมดองมาเพื่อนี้เลยคือผมมี เอส เอส อาร์ แค่ตัวเดียวเองนะเอ้ยสองตัวนะมีตัวแจกหนึ่งนะมีแค่หาซาบิโตะซึ่งซาบิโตะมันตัวไม่เก่งนะครับผมวันนี้เนี่ยคือมาเปิดหาเพื่อจะหาตัวมาแบกทีมเลยนะครับผมจะได้ฟาร์มมันยาวๆนะสำหรับเซิร์ฟจีนนะครับผมก็ไม่รีรอนะครับผมแล้วก็มีเป้าหมายตัวละครที่ต้องการอยู่นะก็มีซานเนมิด้วยมีซานเนมิอีกตัวหนึ่งนะครับผมก็ จะได้ มีตัวละครในเซิร์ฟจีนมารีวิวให้ทุกคนดูด้วยนะครับผม ไปในครั้งแรก อ่าจะเปิดทั้งหมดสองร้อยใบกันเลยนะ โอ้โหเปิดมาโทมิโอกะ ร่างนี้โอ้โหตัวเก่งด้วย โอ้โห สุดสุดยอดครับในสุดเปิดมาก็คือได้ตัวแบกเลยครับเปิดมาครั้งแรกครับ โอ้โหเปิดมาถือว่าสวยมากครับ เนี่ยรับการันตีครั้งแรกก่อนครับ ไปต่อครับ อืม โหรอบนี้ เอ เอส อาร์ ไม่ออก ไม่เป็นไรครับ เอ เอส อาร์ ไม่ออกไม่เป็นไรครับ ไปรอบต่อไปรอบที่สามครับผม ปึ๊บ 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 ซาบิโตะออกอย่างนี้ เอ เอส อาร์ น่าจะออกยากครับผม โอเคโหเริ่ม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 ได้กลิ่นความเกลือ แต่เราก็ได้โทมิโอกะมาแล้วนะก็เรียกว่าแบกในช่วงแรกได้นะครับผมแบกได้ยันท้ายและได้ยัน late นะครับผมโทมิโอกะกิยูร่าง กิยูร่าง Academy นี่ถือว่าเป็นตัวที่โคตรเก่งเลยนะ ไปกันต่อครับ จะมาหรือเปล่าครับ โอบาไนซาเนมิครับผม โอ้โห เริ่มเกลือแล้วครับ เริ่มเกลือแล้ว เดี๋ยวมีหนึ่งใบ ติ๊กเล่นไปก่อน อ่า ไป เราต้องไม่มีเศษ ฮึบ อุ้ย ทามโยะ อุ้ย สวยครับผม ทามโยะก็เล่นได้ครับ ตัวเก่งครับ เฮ้ย เอส เอส อาร์ ตัวเก่งออกเยอะครับ แต่ให้ดีนะเป็นตัวซ้ำจะได้ทำดาวนะ อ่า ทามโยะอีกหนึ่งแล้วครับ ได้ทามโยะมาอีกหนึ่งครับ ให้สุ่มฟรีไปก่อน เดี๋ยวมีตั๋วนี้ด้วยนะ มีอยู่ห้าใบ เดี๋ยวมาหมุนนะศูนย์ให้ดูในตู้นี้ด้วย แต่ขอหมุนให้เนี่ยหมดก่อนนะ ไปแล้วครับ เปิดไปห้ารอบ เอส อาร์ สองตัวนะ ถือว่าเรทออกดีนะ เอส อาร์ ถือว่าเรทออกดีครับ อ่า เอ็นมูครับผม ล่าง เอส อาร์ นะ มาลุ้นกันว่าในตู้นี้เนี่ย อสูรเนี่ยจะออก อสูร เอส อาร์ เนี่ยจะออกสักตัวหรือเปล่านะครับผม เอ้ย กดผิด ไป อืม อื้อหือ แบบนี้ออกยากแล้ว เซนิสึมาอย่างนี้ ยากแล้ว โอเค ก็เกลือไปนะครับผม รับการันตีไปก่อน สองรอบ สิบห้าชิ้นแล้วนะ ไป โป๊ะ โป๊ะ โอ้โห เปิดมาเซนิสึเลย แบบนี้ก็จะลุ้นไงนะ เปิดมาเซนิสึอย่างนี้จะลุ้นไงอะ โอ้ แย่เลย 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 เปิดมาเซนิสึอย่างนี้จะลุ้นไงอะ โอเค เราไปสุ่มอันนี้กันก่อน นี่ อื้อหือ ได้เศษ อีก อีกทีนึง อีกทีนึง ล้างเกลือไปครับ แล้วก็มาหมุนเป็นสูตร อื้อหือ เปิดมากินยะ คือปะกะแม่ลุ้นเลยอะ โอ้โห เอส อาร์ สองตัว แบบนี้ลุ้น เอส เอส อาร์ ยากครับ ถ้า เอส อาร์ มาสองตัวอย่างงี้ครับ เนี่ยครับผม หมุนอีกรอบ หมุนอีกรอบ เช็คดวง ปึ้ง ปึ้ง อื้อหือ เกลือมาก อ่า แรก เนี่ย ตัวที่เราต้องการมีเนซึโกะใช่ไหม แลกเปลี่ยนธาตุไฟดูครับผม โอ้โห เนซึโกะ แต่เป็นเนซึโกะร่างนี้เฉยเลย เออ เนซึโกะจริงด้วย อยากได้เนซึโกะร่างฟูลศูนย์ มาไหมในตู้นี้ มันมีแต่มันจะออกให้หรือเปล่าครับ นี่ครับ เซิร์ฟจีนนี่ก็อัปเดตตัวละครมาเยอะนะ ล่าสุดก็เป็นพวกเกียวเมนะครับผม ก็มีแจกด้วยในเซิร์ฟนี้เกียวเมนะครับ แจกร่างห้าดาวนะ รีก่อน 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 ก็ไปเปิด ตุ้ม ปึ๊บ ไปกันต่อยาวๆ โอ้โห เอส เอส อาร์ หายไปไหนหมด โอ้โห อิโนสุเกะ เอส อาร์ หายไปไหนหมด เฮ้ย เอส เอส อาร์ เอ็งกระจุกอยู่ไหน เอ้ย มีลุ้น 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 อ่า ไม่มีลุ้นแล้วครับ เฮ้ย ร้อยยี่สิบใบ เอส เอส อาร์ สองตัวเองอ่ะ ก็ แหม ไม่ใช่ร้อยยี่สิบ เอ้ย ใช่ร้อยยี่สิบ เปิดไปร้อยยี่สิบใบแล้ว โอ้โห มันชักจะเกินไปหรือเปล่า รับการันตีไปก่อนครับ ยี่สิบห้าเลยนะ ไป โผ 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 เอส เอส อาร์ เอส เอส อาร์ โหไม่มาเลยเหรอทุกคน เหลือหกสิบใบนะ โหแต่เราก็ได้โทมิโอกะกับทามโยะมาแล้วนะ ก็แบกได้นะ แบกแบกได้ยาวอยู่นะครับผม ถือว่า โอเค ถือว่าโอเคนะครับผม ถ้าไม่ได้ตัวอะไรมาเลยนะ ดูแล้วน่าจะ น่าจะยากเลยนะ อืม น่าจะยากเลยครับที่จะได้ครับผม เปิดต่อครับ ห้าสิบใบสุดท้ายเผื่อ เอส อาร์ ออกครับ รู้สึกว่าเรทมัน โอ้ ซาบิโตะ เอส อาร์ มาทีมาเป็นซาบิโตะ โธ่ ตัวละครมีเยอะแยะ โอ้ ซาบิโตะมาอีก ตัวละครมีเยอะแยะให้ซาบิโตะ แย่ว่ะ เหลืออีกสี่สิบครั้งครับ เอ้ย เหลืออีกสี่ครั้งครับ สี่สิบใบครับ สี่สิบครั้งหาอะไรล่ะ ปุ้ง ปุ๊ก อื้อหือ อากาซึมะ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ตัวที่ต้องการเลยนะ ซาเนมิ โอบาไนพวกนี้นะ ชินาบุร่างเสาหลักนะ ออกยากนะ ออกยากนะ ดู ดู ดูจากเรทแล้วออกยากนะ ดูจากเรทแล้วออกยากนะ ได้รุย เอส อาร์ มานะครับผม ก็ถามว่าใช้ประโยชน์ได้ไหม ก็ ไม่ครับผม รับไปก่อนนะ การันตีครับ ก็เปิดต่อครับ เศษการันตีนะ เก็บไว้ เอาไปแลกเรนโกคูแท้งหรือเรนโกคู damage ได้นะครับผม ใช้ได้ ใช้ได้ คู่นี้คู่เทพ เฮ้ย มันรอบสุดท้ายแล้ว เอ เอส อาร์ ออกอีกตัวหน่อย เอ เอส อาร์ ออกสามตัวนี่มีตัวเกลือตัวหนึ่งก็ ถือว่าแย่นะสำหรับผมเนี่ย มาอีกตัวดิ อ่าฮะ น่าจะยากเลยครับ โอเค ก็ได้การันตีมาก็ สามสิบห้า นะ ก็เดี๋ยว อันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ หมุนในนี่นะ ธาตุที่เราต้องการธาตุไฟนะ อ่า เนซึโกะนี่ไปหมุนแล้วกัน โหได้เกนยะ เปลี่ยนเป็นเกนยะ เปลี่ยนไป โอ้โห เกนยะแลกเกนยะ บ้า โอเคครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมส่องเซิร์ฟจีนให้ทุกคนดูด้วยแล้วกันนะครับผมว่าเซิร์ฟจีนเนี่ยมีอะไรบ้างนะตอนนี้ รับไป โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ยกดผิด รับไป รับไป โอเค เฮ้ย ผมหมุนไอ้นี่ได้นะ เผื่อได้ของดี เผื่อได้ เผื่อได้ skin เกียวเม เฮ้ย ได้มาพันเพชรก็ถือว่าโอเคครับ กิจกรรมนี้เหรอ หมุนไป เกลือนะ อ่า มีกิจกรรมไอ้นี่มาด้วยนะ เป็นสุ่มนะ แล้วก็ใช้ตั๋วสุ่มนะ ตั๋วดองได้นะ ตั๋วเนี้ย เพื่อมาหาตัวละครนะ ก็จะมีตัวมาเรื่อยๆในตู้นี้สลับไปนะ อืม มันจะมีของที่ยังไม่ได้รับ อันนี้ต้องทำอะไร ก็สุ่มไปแล้วนี่เมื่อกี้ มีเศษได้หมุนอีกร้อยกว่านะ เผื่อ เอส เอส อาร์ ออกให้นะ ก็ไม่ใช่ เอส เอส อาร์ นะครับผม ก็รับกรรมตามสภาพไปครับ อ่า ก็ กิจกรรมหลายๆอย่างมันก็เหมือนกันนะ หลายๆอย่างนะ แต่บางกิจกรรมมันยังไม่มีในไทยอย่างกิจกรรมนี้นะ นี่ครับผม ก็จะมีตัวละครให้เล่นฟรีด้วยนะ หมุนเนี่ยเป็นตา เป็นการแบบลง quest ไปเรื่อยๆ แบบลง quest ลงแบบเนี่ยลงด่านไปเรื่อยๆ มันจะมีตัวเนี่ยระดับแบบสี่ดาวรุ้งเนี่ยให้ใช้หมดเลยนะ นี่พวกเนซุกงเนซุโกะเนี่ย มีหมดเลยนะครับผม ก็เรียกว่าเซิร์ฟจีนเรียกว่าน่าเล่นนะ มองว่าน่าเล่นนะเซิร์ฟจีนนะครับผม โอเคนี่ครับ มีแจกเกียวเมด้วยนะ สุดๆนะ บอกเลยสุดๆนะ มีแจกเกียวเมด้วยนะครับผมเซิร์ฟจีนนะครับ แต่ว่าเซิร์ฟเปิดมานานแล้วนะครับผม ก็ของแจกดีๆก็เลยเยอะนะครับผม ผมว่าเดี๋ยวเซิร์ฟเอเชียเซิร์ฟไทยของเราเนี่ยก็มีแจกนั่นแหละ แต่ว่าแบบในช่วงนี้มันยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่จะแจกครับ โอเค เอาโทมิโอกะกับทามาโยะเข้าก่อนนะผม เดี๋ยวค่อยอัพนะอัพเวล อ่ะ ประมาณนี้นะครับผม เป็นไงบ้างนะสำหรับการเปิดกาชานะ ก็เรียกว่าแรกๆออกดีหลังๆนี่เริ่มแบบแปลกๆนะครับผม โอเควันนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับผม ตอนนี้พัน sub แล้วนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ